อันนี้นี่
นี่ไหม
อันนี้ ตากผ้าก่อนอยากได้นำคลิปเหมือนได้กระได ตากผ้าก่อนนะคะ ตากผ้าก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปนะคะ วันนี้ทำคลิปกับละ เสื้อขาวหล่น พ่อล้างก่อน แล้วหล่นถูกตัวด้วยนะ หล่นหล่นเสื้อขาวนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้วไป เอาหนีบเป็นเว้ย เฮ้ยโยนทำไม เพื่อน โอ้ยหนอ
อันนี้นะ
อันนี้นี่เร็วเอา หล่นอีกแล้วเอา
อันนี้เลย
เอาหนีบหนีบซ้ายหนีบซ้าย หนีบซ้ายหนีบซ้าย
ใช่ไหม เอา
อยู่ไหม หนีบแรง เก่งเก่งอันนี้หนีบต่อ
ไม่ดี
อืม เตรียมตากผ้านะคะ เตรียมทำเสร็จนะคะ นี่หนีบเอา